นับถือเป็นผู้มีพระคุณคนหนึ่ง
พิมไม่มีเงินไปจ่ายค่าเทอมพิมจำได้ว่าพี่เชียร์ให้พิมยืมเงิน
เปิด6คนดังที่คอยช่วยเหลือกันฮิวใจกันมาในยามยากลำบาก จนเกิดความประทับใจแบบไม่รู้ลืมซาบซึ้งในน้ำใจที่ได้รับ ถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยในสายตาใคร แต่ว่ายิ่งใหญ่สำหรับพวกเขา จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คู่ที่ 6 พิม พิมประภาและเชียร์ ฑิฆัมพร ถึงจะไม่เคยบอกใครมาก่อน แต่พิมก็ไม่เคยลืมครับ ว่าครั้งหนึ่งเชียร์ ฑิฆัมพรเคยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพิมในวันที่ครอบครัวประสบปัญหาทางการเงิน จนไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม
พิมยืนร้องไห้อยู่ข้างหน้าพิมไม่มีเงินไปจ่ายค่าเทอมพิมจำได้ว่าพี่เชียร์ให้พิมยืมเงิน
ใครนะ
พี่เชียร์ ฑิฆัมพร
ซึ่งพอได้เงินมาพิมพ์ก็รีบคืนทันทีครับ แม้ว่าเรื่องราวจะผ่านมานานแล้ว เชียร์อาจจะลืม แต่พิมพ์นั้นจำขึ้นใจ บอกรักพี่เชียร์มากๆ และยกให้เป็นผู้มีพระคุณในชีวิตเลยครับ คนที่ 5 จ๊ะนงผณี และไดไดอาน่า ย้อนกลับไป 10 ปีกว่านะครับ สมัยที่จ๊ะเข้าวงการใหม่ๆ ยังไม่มีชื่อเสียง ไม่มีใครต้อนรับ มีแต่ไดเนี่ยแหละครับ ที่หยิบยื่นมิตรภาพดีๆมาให้ตลอด
เนี่ยอันนี้เอามาให้ของพี่ที่บ้านเอามาให้ มีชุดหนึ่งพี่เขาตัดให้พี่เหมือนกันแต่พี่เคยใส่ครั้งเดียวพี่ไม่ได้ใส่แล้ว
ให้หนูหมดเลยอะ
ใช่
ทำไมพี่ดีกับหนูล่ะ
ก็ตัวเองร้องเพลงให้เขาอะ
เรียกได้ว่าไดนั้นเปิดอีกมุมของจ๊ะให้คนอื่นได้เห็น
ก็เขาเป็นคนที่ 100%กับเราจริงๆอะไรเงี้ยพี่10 กว่าปีก็ยังเหมือนเดิมกับหนูอะไรเงี้ย
จนจ๊ะถึงกับยกให้ไดเป็นพี่สาวสุดที่รัก และเป็นคนที่ดีที่สุดในวงการบันเทิงเลยครับ คู่ที่ 4 แจ็คกี้ ชาเคอรีน และชมพู่อารยา ต้องบอกเลยนะครับว่าแจ็คกี้นั้นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 13 ปีแล้ว แต่ก็ไม่ดังครับ ขนาดว่าได้เล่นบทเด่นเล่นเป็นนางเอกก็ยังไม่มีใครจำได้ น่าน้อยใจจริงๆ เปรียบเสมือนปลายแถวในสังกัด Million of Star ของหวานเจี๊ยบ แต่มีซุปตาคนหนึ่งครับที่ไม่ลืมแจ็คกี้ นั่นก็คือชมพู่อารยา แบ่งสมบัติแบรนด์เนมในคลังแสงส่งต่อมาให้แจ็คกี้ได้ใช้ทำเอาแจ็คกี้ถึงกับประทับใจมิรู้ลืมเลยทีเดียวครับ คู่ที่ 3 ดีเจมะตูมเตชินและหนิงปณิตา นอกจากเป็นพี่น้องที่สนิทสนมกันมากแล้วนะครับ มะตูมยังยกให้พี่หนิงนั้นเป็นผู้มีพระคุณในชีวิต ที่รักและก็เคารพมากๆ ก้มกราบแนบตัก บอกหนิงนั้นคือผู้เปิดโลกทางธรรม และช่วยชีวิตมะตูมเอาไว้หลายๆเรื่อง ทั้งสั่งสอน ทั้งบวชให้ โดยมะตูมนั้นไม่เคยลืมสิ่งที่หนิงทำให้เลยครับ
หนูแม่งโคตรโชคดีเลยวะ ที่มีพี่หนิงปณิตาเป็นกัลยาณมิตรในวงการนี้หนูโคตรโชคดีเลยขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
คู่ที่ 2 ซาร่าเนลิน และดุ๊กภานุเดช รู้สึกตื้นตันใจ เหมือนมีคุณพ่ออีกคนครับ หลังจากที่ดุ๊กนั้นยื่นน้ำใจไมตรีมาช่วยรีโนเวทคอนโดซาร่าให้ใหม่ ทำเอาซาร่าถึงกับน้ำตาแตก ทั้งเกรงใจและก็ดีใจครับ เพราะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นเรื่องใหญ่มาก กระนั้นครับพี่ดุ๊กก็ยังยินดีจะช่วยเหลือน้อง จนซาร่านั้นเอ่ยปากบอกพี่ดุ๊กเป็นยิ่งกว่าพ่อ เหมือนผู้มีพระคุณคนหนึ่งที่มอบแสงสว่างให้กับชีวิตของซาร่านั่นเองครับ คู่ที่ 1 หม่ำจ๊กมก และป๋าเทพโพงาม ถ้าหากว่าไม่ได้โอกาสดีๆจากป๋าเทพในวันวานครับ ก็ยังคงไม่มีหม่ำในฐานะตลกซุปเปอร์สตาร์อย่างทุกวันนี้ทำเอาหม่ำถึงกับยกให้ป๋าเทพเป็นผู้มีพระคุณในชีวิต เปรียบเสมือนเสาเอกของบ้าน ที่ทำให้หม่ำนั้นกลายเป็นบ้านหลังใหญ่และมั่นคงครับ แม้ว่าปัจจุบันหม่ำจะขึ้นแท่นเป็นตำนาน แต่เขาก็ไม่ลืมความดีของป๋า ยื่นมือเข้าไปช่วยป๋าเทพในวันที่ล้มหลายครั้ง ประคับประคองพากันยืนใหม่ และพาป๋าเทพหวนกลับสู่วงการ